โอเคครับวิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอสอนการใช้งานนะครับ โปรแกรมดึงเว็บ Interwood iWorkshop นะครับมาลง NocNoc นะครับ โดยวิดีโอนี้จะเป็นเรื่องของการใช้งานโปรแกรมแล้วนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยดาวน์โหลด template Lazada Shopee มา มีการเตรียมข้อมูลก่อนรันโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนของการรันโปรแกรมนะครับ ให้เราเปิดเบราว์เซอร์ Pale Moon นะครับที่เป็นรูปพระจันทร์เต็มดวงนะครับ ผมลงไว้ให้นะครับ เปิดขึ้นมาว่างๆแล้วก็เปิดหน้าว่างๆทิ้งไว้เลยก็ได้นะครับ หรือจะเปิดหน้าหลายหน้าก็แล้วแต่เดี๋ยวพอโปรแกรมรันเดี๋ยวมันจะ เปิดเหลือแท็บเดียวเองนะครับ มันจะปิดแท็บอื่นออกนะครับ ก็เปิด iMacro ขึ้นมานะครับนี่ถ้ามันถ้าเราเคยเปิดครั้งหนึ่งแล้วเราไม่ได้ปิดเนี่ยเดี๋ยวพอเรามาเปิดคอมพิวเตอร์ใหม่หรือเปิดเบราว์เซอร์ใหม่อีกครั้งเดี๋ยวมันจะขึ้นมาตลอดนะครับ ก็ถ้าเกิดมันหาถ้าสมมติหาไม่เจอก็แค่มาลองเปิดตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะเปิดปิดเปิดปิดได้นะครับ โอเค แล้วเรามารัน NocNoc เลยนะครับ มาที่โฟลเดอร์ NocNoc นะครับ แล้วก็กดที่ ซี อาร์ ดอท เจ เอส แค่หนึ่งทีเท่านั้นนะครับ อย่า ลืมนะครับ แค่กดหนึ่งทีแล้วมากด play นะครับ ใครดับเบิลคลิกนะครับ แล้ว เผลอทำให้ด้านซ้ายหายไป เจ้าตัว ซี อาร์ ดอท เจ เอส หายไปนะครับ ให้ผมลงให้ผมคิดครั้งละ ห้าร้อย บาทนะครับ ผมไม่ได้อยากปรับนะครับ แต่ว่าเตือนไว้ก่อนเพราะมันทำยากนะครับ ดังนั้นถ้าไม่อยากโดนปรับนะครับ กดหนึ่งทีแล้วค่อยมากด play นะครับ โอเค แล้วพอตอนเริ่มรันโปรแกรมนะครับ มันก็จะถามว่ากำไรที่เราต้องการเนี่ย อ่า เราต้องการ แปลงยังไงนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการให้ราคาเดียวกับต้นทาง เราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ มันจะปล่อยว่างๆไว้แล้วกด continue ได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเกิดสมมติเราต้องการบวกราคานะครับ ในอนาคตอยากบวกราคาขึ้นมา ต้นทุนศูนย์ถึงห้าร้อยบาท มองที่แนวนอนก่อนนะครับ แนวที่แนวนอน ถ้าเราใส่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ แบบเอ้ยทุกสินค้าที่ราคาตั้งแต่ศูนย์ถึงห้าร้อยนะครับ เราตั้งไว้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็จะคิดเป็นสมมติสินค้าราคา สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทแล้วกันนะครับ มันก็จะเอา สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทคูณ หนึ่งจุดสอง เลยนะครับ นี่คือราคาที่จะไปขายในเว็บปลายทางนะครับ โอเค แต่มันเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ระหว่างเปอร์เซ็นต์หรือว่าบาท อ่า สมมติตรงนี้ผมเปลี่ยนใจละ ศูนย์ถึงห้าร้อย ผมขอ เอ่อ บวกไปหมดเลย สามร้อย บาทนั่นแหละครับ ไม่ว่าสินค้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ สี่ร้อย อะไรเงี้ย มันก็จะบวกไปที่ จะบวกไปที่ สามร้อย บาททันทีนะครับ อ่ะ แต่ว่าต่อมา ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน นะครับ ผมตรงนี้ผมตีว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตรงนี้ผมบวกไปเลย ห้าร้อย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถกำหนดได้ด้วยตัวเราเองเลยนะครับ แล้วก็กด continue นะครับ โอเค แต่ในตัวอย่างผมขอปล่อยว่างๆไว้นะครับ แล้วก็กด continue มันก็จะดึงราคาเดียวกันมานะครับ ต่อมาครับ ผมขอเรียกตัวนี้ว่าตัวข้ามหน้านะครับ เดี๋ยวจะได้เจอตัวนี้กันบ่อยมากนะครับ ตอนใช้งานโปรแกรม ก็คือ อ่า เอ่ออ่า iWorkshop เนี่ยผมไม่แน่ใจทั้งสองเว็บรู้สึกว่าจะไม่มีไม่มีหน้านะครับ น่าจะเป็นหน้าหนึ่งหมดเลย ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็อาจจะไม่ต้องใช้ตัวหน้าแต่จะอธิบายไว้ก่อนนะครับเผื่อในอนาคตใช้โปรแกรมของผมอีกนะครับ ซึ่งบางเว็บไซต์มันมี หน้าหนึ่งหน้าสองหน้าสามหน้าสี่หน้าห้านะครับโอเค ตัวข้ามหน้าเนี่ยใช้ตอนไหนนะครับ ก็คือใช้ในกรณีที่ ผมขอ ยกตัวอย่าง สอง กรณีนะครับ หลักๆเลยที่จะเจอก็คือ หนึ่ง สมมุติเรา ตอนที่เราใส่ ยู อาร์ แอล Product เนี่ยเราใส่ไปเลย สิบ ลิงก์นะครับ แต่ปรากฏว่านะครับเราเนี่ยรันไปได้แค่ สาม ลิงก์แล้วเราต้องปิดคอมนะครับ ด้วยเหตุผลอะไรก็แต่ไฟดับ ไฟดับหรือเอ่อ เราต้องออกไปข้างนอกเราต้องหยุดโปรแกรมแล้วเราไม่อยากให้ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้นะครับ เราก็ต้องหยุดใช่ไหมฮะ แล้วสมมุติเรา ถึงอ่า ถึงหน้าที่สี่นะครับ หน้าที่สี่ชิ้นที่สิบอะไรประมาณนี้นะครับ หน้าที่สี่ชิ้นที่สิบนะครับ เราก็พอเรากลับมาเราต้องการรันต่อนะครับ เราก็ต้องมารันต่อชิ้นที่สิบเอ็ดถูกไหมฮะ เราก็ใส่ตรงนี้นะครับ ชิ้นที่สิบเอ็ดหน้าที่เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างหน้าที่สี่เปล่าครับอ่าหน้าที่สี่แล้วกันสมมติตัวอย่างถึงหน้าที่สี่นะครับ ก็เรามาใส่อย่างนี้เราก็กด continue แล้วโปรแกรมนะครับ โปรแกรมเนี่ย มันก็จะทำงาน สินค้าที่อยู่ในบรรทัดที่หนึ่งนะครับ มันจะทำมันจะทำจากบรรทัดที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ เอ่อ มันก็จะไปรันหน้าที่สี่ชิ้นที่สิบเอ็ดของลิงก์ที่หนึ่งนะครับ ดังนั้นสมมุติว่าผมสมมุติว่าผมมีสองลิงก์อย่างนี้นะครับ แต่ลิงก์แรกเนี่ยผมโหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปดูในไฟล์ได้ว่าเอ่อมันโหลดเสร็จหรือยัง ถ้ามันโหลดเสร็จหมดแล้วอย่าลืมลบทิ้งนะครับ ถ้าเราจะมารันต่อ ลบทิ้ง แล้วกด save นะครับ แล้วอย่าลืมไปลบอ่า Shopee Cat ด้วยนะครับ มันต้องทำไปคู่กันจำได้ใช่ไหมมันล้อไปด้วยกัน นะครับอ่าแล้วเราก็มาใส่ อ่าจำนวนชิ้นกับตัวหน้าที่ถูกต้องนะครับ เอ่อแล้วจะรู้ได้ไงว่าถึงที่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนรันโปรแกรมเนี่ยเวลาโปรแกรมดึงข้อมูลมันจะใส่เลขเลขหน้ากับเลขชิ้นมาให้ด้วยนะครับแล้วเราจะรู้ว่าอ๋อเราต้อง มาใส่ตัวเลขอะไรนะครับโอเคนี่คือกรณีที่หนึ่งนะครับก็คือไฟดับ แล้วก็ เอ่อเน็ตตัดหรือ เราจำเป็นต้องหยุดเองเพื่อเราออกไปจากบ้านนะครับโอเคนี่คือกรณีที่หนึ่งจบไปต่อมากรณีที่สองครับกรณีที่สองคือโปรแกรม Error นะครับโปรแกรม Error เวลาโปรแกรมไม่ Error เนี่ยโปรแกรมปกติเนี่ยมันจะรันตรงนี้เป็นข้างล่างจะเป็นสีเขียวนะครับพื้นหลังเป็นสีเขียว แต่ถ้าเกิดโปรแกรม Error พื้นหลังตรงนี้จะกลายเป็นสีเหลืองแล้วจะมีข้อความบอกว่า Error อะไรนะครับ การที่ Error นะครับให้มาแจ้ง Error กับผมโดยการแคปทั้งหน้าจอเลยนะครับแคปมาให้หมดส่งมาทาง ไลน์ นะครับแล้วกดเอาลิงก์ล่าสุดที่กำลัง Error อยู่เนี่ยส่งมาทาง ไลน์ ด้วยนะครับผมจะได้รู้ว่าปัญหาเบื้องต้นคืออะไรนะครับแล้วเดี๋ยว ระหว่างรอผมแก้นะครับ ผมอาจจะมีคิวทำงานยาวหน่อยนะครับ บางทีผมไม่ว่างอะไรเงี้ย เดี๋ยวระหว่างนั้นให้ใช้ตัวข้ามหน้าไปก่อนนะครับ อ่ะสมมุติ ลิงก์เจ้าปัญหาของเราเนี่ยก็คือ ตัวเดิมแล้วกัน มันถึงชิ้นที่ สิบ หน้าที่ สี่ นะครับ แสดงว่าชิ้นที่ สิบเอ็ด จะมีปัญหาถูกไหมครับ เพราะว่าชิ้นที่ สิบ มันบันทึกได้แล้ว ตัวที่มีปัญหาคือชิ้นที่ สิบเอ็ด ดังนั้นเนี่ยให้ข้ามชิ้นที่ สิบเอ็ด ไปก่อนครับ อ่า แล้วใส่เลขหน้าเป็นหน้าที่ สี่ เหมือนเดิมนะครับ ก็มาใส่ชิ้นที่ สิบสอง หน้าที่ สี่ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เหมือนเดิมก็คือมาดูว่าสมมติเรามีหลายลิงก์นะครับ เรามีหลายลิงก์ บรรทัด อ่า ลิงก์แรกเสร็จหรือยัง ถ้าลิงก์แรกเสร็จแล้วอย่าลืมลบทิ้งด้วยนะครับ รวมถึง Shopee Cat ไปด้วย แล้วมากด continue นะครับ โปรแกรมมันก็จะรันชิ้นที่ สิบสอง และที่ สี่ ให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งเริ่มตั้งแต่ชิ้นที่ หนึ่ง ใหม่ อ่ะ โอเค แต่ตัวอย่างนี้นะครับ ผมขอทิ้งว่างๆ เพราะว่าการปล่อยว่างๆเนี่ยมันคือหน้าที่ หนึ่ง ชิ้นที่ หนึ่ง อยู่แล้วนะครับ เอ้ย ชิ้นที่ หนึ่ง หน้าที่ หนึ่ง อยู่แล้วนะครับ โอเค แล้วมากด continue อ่า แค่ แค่ตรงนี้ก็ เจ็ด นาทีแล้วนะครับ ขออภัยด้วยเพราะต้องอธิบายละเอียดนะครับ เพราะเดี๋ยวจะไม่เข้าใจ โอเค โปรแกรมมันก็จะเริ่มเปิดไปทีละลิงก์นะครับ มันก็จะเปิดจากลิงก์ที่ หนึ่ง ลิงก์นี้นะครับ Interwood Timber เอ่อ ชื่อลิงก์ภาษาภาษาไทยนะครับ เห็นไหมปึ๊บปึ๊บไป อันนี้มันเข้าหน้าสินค้าแล้วนะครับ ด้านล่างซ้ายมันจะบอกว่ากำลังทำชิ้นที่ หนึ่ง ชิ้นที่ สอง จากทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชิ้นนะครับ มันไม่มีเลขหน้า เพราะว่า อ่า เว็บ Interwood แล้วก็ เอ่อ iWorkshop จะ ไม่มี ไม่มี ไม่มีหน้า สอง หน้า สาม นะครับ มันจะเป็นสินค้าไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ โอเค ก็ระหว่างที่โปรแกรมรันนะครับ Result จะเริ่มเก็บส่งข้อมูลมาแล้ว ระหว่างทางเนี่ยที่โปรแกรมรันอยู่อย่าเปิดไฟล์ใดไฟล์หนึ่งขึ้นมาเด็ดขาดนะครับ หมายถึงไฟล์หน้า Result นี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ที่ผม ไฮไลท์นะครับ เพราะว่าถ้าเราเปิดปั๊บเนี่ย โปรแกรมมันจะทำงานอยู่ แต่โปรแกรมมันจะเซฟลง Excel ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราเปิดค้างไม่อยู่ไง มันกดเซฟไม่ได้นะครับ โอเค แล้ว ผมจะลองหยุดให้ดูนะครับ อ่า ตอนนี้เราถึงชิ้นที่ เจ็ด นะฮะ โอเค ผมจะ stop เดี๋ยวให้กดชิ้นที่ เจ็ด เสร็จก่อน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่า มันกำลังเปิดชิ้นที่ใหม่ปั๊บ ผมหยุด สมมติผมต้องออกจากบ้านนะครับ ก็ อ่า วิธีการนะครับ มาดูที่ Lazada นะครับ อ่า เห็นไหมฮะ มันจะมีคอลัมน์ A คอลัมน์ B บอกว่าถึงหน้าที่เท่าไหร่ของชิ้นที่ชิ้นเท่าไหร่นะครับ โอเค แล้วเราจะรู้ได้ไงว่านี่คือ อ่า สินค้าในชิ้น อ่า ในลิงก์ที่ หนึ่ง เดี๋ยวพอมันเก็บครบปั๊บนะครับ มันก็จะกลับมาขึ้นบรรทัดที่ หนึ่ง ตรงนี้ใหม่ หนึ่ง หนึ่ง ใหม่ เราก็จะรู้ว่า อ๋อ ไอ้นี้คือลิงก์ที่ หนึ่ง จบไปแล้ว แล้วถ้าเราต้องการมารันต่อ เราก็ต้องลบบรรทัดที่ หนึ่ง ออกนั่นเองนะครับ โอเค ต่อมาผมก็เฮ้ยกลับบ้านมาละปึ๊บปิดเลยนะครับ เอ่อ มารันต่อ นะครับ ถึงชิ้นที่ แปด นะครับ ใช้ตัวข้ามหน้าไปชิ้นที่ แปด เลยปุ๊บ กด continue มันก็จะมารันชิ้นที่ แปด ใหม่นะครับ อ่าไม่ใช่มารันชิ้นที่ แปด นะครับ ข้ามไปเลยชิ้นที่ เจ็ด อะไร หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด ข้ามไปเลย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับของการใช้งานโปรแกรม เดี๋ยวผมขอหยุดไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยววิดีโอมันจะยาวนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนิดนึงนะครับ definition เนี่ยก็คือไฟล์เอ่อ NocNoc เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ มันจะมีอ่า template ของ NocNoc จะมี product definition image warehouse additional packaging นะครับ ก็ผมทำมาไว้แยกกันเลยนะครับ เนี่ยวิธีการปึ๊บ copy มาทั้งหมดแล้วมาวางตรงนี้ปึ๊บได้เลยเห็นไหมฮะ มันจะได้แล้วก็อืบอ่าเนี่ยครับ เห็นไหมฮะ มันตรงเป๊ะเลย โอเค เนี่ยครับ ประมาณนี้เดี๋ยว เดี๋ยววิดีโอต่อไปจะเป็นเรื่องของการอ่าเอามาย้ายมาลงของแต่ละเว็บนะครับ เดี๋ยวตรงนี้พูดคร่าวๆให้ดูก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จริงๆก็จบเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เรื่องของการใช้งานโปรแกรมนะครับ โอเค ถ้ามีปัญหาอะไรก็สอบถามได้นะครับ ขอบคุณมากครับ